สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปักผ้าบนงานโครเชต์นะคะ นี่ก็จะเป็นลาย X หรือว่าคอทอเนาะ ก็จะเป็นการถักสลับไปมานะคะ ตอนนี้เราก็จะปักเป็นตัวนี้กันนะคะ เราก็มันก็จะมีเป็นหลักๆเนาะ เราก็ปักในแต่ละหลักนะคะ ปักแบบนี้ก็ได้ฟิลไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มันก็เออสวยไปคนละแบบเนาะ แบบที่เราถักจะถัก X เป็นลายนี้เลยก็ได้นะคะ เหมือนการถัก วาย ยู ค่ะ การถักลวดลาย อันนี้เราก็จะปักเป็นกากบาทตามปกติเลยค่ะ ถักกากบาทไปปักกากบาทไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะสร้างลวดลายเองเนาะ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำนะคะ เวลาเก็บไหมนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในตัวชิ้นงานแบบนี้นะคะ จะทำให้ไม่มีปมเนาะ แล้วก็ตัดไหมแค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ลวดลายที่เราต้องการนะคะ